สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนทำเทคนิคเนาะเทคนิคทำภาพนูนต่ำนะครับ โดยการ render จากตัว Nomad เองนะครับ ใน Nomad เองเขามีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Height map นะครับ Height map คืออะไรนะครับ เราลองมาดูในนี้ก็ได้ Height map คือในโหมดของ debug ตรงนี้นะครับ debug ก็คืออันนี้นะครับ ใน debug นี่มันจะมีฟังก์ชันโหมดของ render อยู่ ถ้าเราเปิดตัว Height map เข้าไปมันจะเป็นภาพขาวดำอย่างนี้ วิธีการ setting ถ้าของใครไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้ สามารถปรับค่าตรงนี้ได้นะครับ ปรับให้น้ำหนักมันไล่ข้างหน้าควรจะต้องขาวสุดนะครับ ข้างหลังก็ควรจะต้องมี value นะครับ value ประมาณหนึ่งนะครับ โอเค ผมเอาประมาณนี้ จากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ render ออกไปนะครับ คราวนี้เรามาดูตรง render นะครับ เลือกเป็น 4K ก็ได้นะครับ แล้วก็ render ได้เลย พอ render เสร็จแล้วจากนั้นสิ่งที่ต้องทำอีกอันนึงก็คือ save นะครับ save image พอ save image เสร็จแล้ว เข้าไปดูที่ตรง debug นะครับ เอาตัวในโหมดของ Height map ออกนะครับ จากนั้น new ขึ้นมาใหม่เนาะ เราก็จะ new ขึ้นมาใหม่ แล้วก็สร้างตัว plane ขึ้นมานะครับ จากนั้นลบ sphere ทิ้ง ตัว plane ที่สร้างขึ้นมาเราจะต้องหมุนแกนสีแดงนะครับ วิธีการหมุนง่ายๆ ให้เลือก snap ตรงนี้ก่อน ถ้าเราเลือก snap 90 หมุนที่แกนสีแดง เขาจะหมุนมาให้ 90 องศาเลย จากนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเพิ่มความละเอียดนะครับ ที่เราเห็นนี้คือ polygon เนาะ ยิ่งละเอียดเท่าไหร่มันก็จะยิ่งรับน้ำหนักตัวรูปที่เราจะเอามา mark ได้ดีนะครับ ลองลากไปดูก่อน เอาประมาณที่คิดว่าได้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มทีหลังได้นะครับ กด wireframe เช็คดูนะครับ ซูมเข้ามาดูเห็นไหมมันจะเป็นเม็ดๆนะครับ โอเค จากนั้นผมจะสอนใช้ Mask นะครับ เข้ามาดูที่ตัว Mask เองนะครับ Mask ก็มีฟังก์ชันอยู่นะครับ ฟังก์ชันก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอ reset ก่อน โอเค วิธีการ reset brush นะครับ reset คือค่าเริ่มต้น คลิกไปทีหนึ่งเห็นไหมมันจะมีปุ่ม reset อยู่ จากนั้นก็มาดูของในเรื่องของ stroke นะครับ stroke default ก็จะเป็น dot dot ก็คือให้เราวาดลงไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้ภาพ วิธีการใส่ภาพเข้าไปให้มาที่ตรง alpha นะครับ เลือกที่รูปนะครับ import photo แล้วก็เลือกรูปที่เรา render ออกไป จากนั้นให้เราเปลี่ยน stroke นะครับ เป็น log บวก radius นะครับ เอา symmetry ตรงนี้ออกด้วย เห็นไหม จากนั้นเราลองลากดูเนาะ ลากขึ้นนะครับ เราจะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เข้ามาดูฟังก์ชันของตัว setting ของ Mask นะครับ setting ของ Mask จะมีเรื่องความสูงนะครับ แล้วก็มีโหมดอยู่ 2 โหมดหลักๆนะครับ โหมดแรกก็คือเรื่อง Height Height ก็คือความสูงนะครับ ความสูงตรงนี้เนี่ยถ้าเราปรับ มันจะเอาแค่น้ำหนักนะครับ ไม่ได้เก็บ detail เนาะ ฉะนั้นอะไรก็ตามถ้าเรามีไล่น้ำหนักให้เราเลือกเป็น Height บวก Mask นะครับ เนี่ยมันจะมีน้ำหนักตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเห็นไหม มันจะมีความนูนต่ำตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ถัดลงมาอีกอันนึงก็คือ Smooth Smooth เนี่ย ถ้ามันมากกว่า 1 เมื่อไหร่ ฟังก์ชันตรงนี้มันถึงโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราจะเอาแค่ขอบ Smooth ให้เราเลือกเป็น Border Only นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม เอาเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้เลือกเป็น border only เนี่ย สมมุติว่าเราเลือกเป็น shape ด้วย ตัว detail ข้างในมันจะหายไปเวลาเราปรับเห็นไหมนะครับ ฉะนั้นเราเลือกเป็นแค่ border only ก็พอเนาะ แล้วก็ลองดูว่าจะเอาประมาณไหน พอได้เสร็จแล้วเรามาดูในโหมดของ Extract ตรงนี้นะครับ Extract ก็คือให้มันสร้างออกมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โดยค่าที่เรา setting คราวนี้ตรง Extract จะมีอยู่ 3 ส่วนเหมือนกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็น none none มันจะไม่สร้างปิดด้านหลังให้ ถ้าเราเลือกเป็น shelf เขาจะปิดด้านหลังให้นะครับ ปกติทั่วไปถ้าเป็นงานลักษณะนี้เราเลือกเป็น shelf นะครับ แล้ว Extract ได้เลย พอ Extract เสร็จเราก็จะได้งานมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันก็เป็นนูนต่ำนะครับ วิธีการเอาไปใช้ก็แล้วแต่เรา ถ้าเราจะเอา background ออก เลือกแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ นี่นะครับ มันก็จะเป็นนูนต่ำตาม 3D ของเรา เอาไปปรับใช้เอาละกัน